และตอนนี้เราอยู่ที่สวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับผมใครจำบูพิงได้ไหม
ครับผมสวัสดีครับ จำไม่ได้แล้วครับ เจอทรงยอดยากอย่างนี้ <laughs> เลย
เรายังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วโชว์อาหารเราซื้
โตครับ ดู เต็มเลย
อของมากินนะครับจะนั่งกินที่สวนนวมินทร์ภิรมย์บอกว่าบรรยากาศมันดี
ใช่ครับ ใช่
ที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเราหาที่นั่งกันก่อนดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
เราเจอที่นั่งแล้ว
ครับโคตรสวย
สว่างจ้าดูพระอาทิตย์สวยงามคือมาม่าตอนนี้เป็นไงครับ
ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือเหมือนในโฆษณาเลย
คือตอนเนี้ย
เส้นเท่านิ้วก้อย
อืดเลย
<laughs> อืดเต็มที่
อืดแล้วตอนนี้อันนี้ไปซื้อขนมปังมาแบบขนมปังตามท้องถนนนะครับ
ใช่
เขาบอกไส้เอ็นโฆษณา
<laughs>
ทำไมขนมปังตามท้องถนน
คือเขาทำร่วงเหรอหรือว่าอะไร
<laughs> ไม่หมายถึงแบบสตรีทฟู้ด
แปลตรงตัวสตรีทฟู้ด <laughs> น้ำหมก
ดม ไส้มันแบบ
อันนี้
น่ากินมากมันมีไส้ช็อกโกแลตนะครับอันนี้
เรา ยังไง
อืม
เป็นไง
นี่อร่อย
ได้ป่ะ
ช็อกโกแลตดีผมชอบอะไรที่มันเป็นหวานๆเยิ้มๆ ไอ้พวกคิดลึก พอตรงบรรยากาศสวยมากที่สวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยสวนนี้จะเป็นสวนแบบออกกำลังกายแล้วก็วิ่ง
อืม
อยากมาถ่ายรูปนะผมว่าได้หลายรูป
ใช่
ตอนนี้พิงไม่สนอะไรพิงกินอย่างเดียว
ใช่ไม่ไหวละ
มันยังไม่ได้กินอะไรไง
อืม
วันนี้แล้วคำว่าช็อกโกแลตเยิ้มก็คือเยิ้มจริงๆอ่ะ
เป็นไง
อร่อย
ก็เป็นอาหารตามท้องถนน
อยากคนกินไก่แล้วไม่ไหวผมขอ ASMR หน่อย
ได้ นานจัดไม่กรอบ <laughs> เอาใหม่
เอามา
นี่กูตาวเองเลย
นี่ เอฟเฟกต์
ได้นะจริงๆมันมีเสียงในปากว่ามันแบบมันเบามาก
แต่มันเบาใช่ไหม
มันเป็นเสียงฟันแตก
<laughs>
อย่าบอกนะว่าร้านไหนแล้วเขามาตีหัว
ร้านตามท้องถนน
นาย มึงดูหน้าตัวเองในจอดิ มีหนวดด้วยนาย หนวดเต็มเลย เช็ดหน่อยสักนิดนึง
เยิ้มเกินไป
แต่ว่าถือว่ามันเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของความอร่อย ถ้าแบบเนี่ยขนมปังอย่างเงี้ยมันก็จะนิดนึง
นิดนึงเยิ้มนิดนึง
ผมเคยไปกินที่อันนี้เยาวราชโอ้โห
ขนมปังแบบเนี้ยนะ จริงๆเหรอไม่เคยเห็น
กินประมาณกิน 30% 6-70% ไส้ไม่เหลือ <laughs> 6อย่างเดียว
คนก็มาแบบวิ่งกันตลอดเลย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่เพียงกินไก่ให้เสร็จ
ก็ไม่ได้กดดันหรอกครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันละเรากินกันเสร็จแล้วเตรียมตัวเดินต่อกันนะครับ ไปละเราไปที่อื่นกันต่อ ครับผม พิงผมมีคำถามถามคุณเว้ย
ครับผม ว่ามา
จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยเชียงลงท้ายด้วยไหม
อ้าวเชียงใหม่
เออถูก
เฮ้ย เอายังไงขออีกหน่อยขออีกหน่อย
โอเคนะจังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยอุตตะลงท้ายด้วยดิต
อุตรดิตถ์
เออถูก
เฮ้ย แล้วกูจะหาตรงไหนอะ
อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดอีกสักข้อนึงอีกสักข้อนึงคุณเก่งนะเอ้ยคุณใช้ได้คุณเอาเรื่องคุณเอาเรื่อง
เออ สักหน่อยสักหน่อย
ลืม
อันนี้หากว่าเยอะเลยไม่หากว่าที่เล่นมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลย
จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยสมุทรลงท้ายด้วยสาคร
สมุทรสาคร
อุ้ยเฮ้ยตอบถูก
เฮ้ย เฮ้ย
ก็สำหรับใครที่ยังดูจนถึงช่วงนี้นะครับ
ครับ
ปิดไปเถอะฮะ มันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
คือใครที่แบบสมัครเน็ตมาแบบแรงๆนะจะดูอ่ะอีกสักข้อหนึ่งประเทศอะไรขึ้นต้นด้วยเวียดลงท้ายด้วยนาม
ใช่ เวียดนาม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูก
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
กูว่าคนดูสาบแช่งแล้ว
เก่ง
คนดูว่ามึงถ่ายที่อะไรกันเนี่ย
ครับผมข้ามถนนแล้วนะฮะเตรียมกลับบ้านตรงนี้รถเยอะมากหาทางข้าม ยากอยู่
ได้ปะ
ได้
มา
ข้ามได้แล้ว เฮ้ย ติด